วันบันเทิงมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะวันนี้อยู่ผมคิวคิวสาหร่ายนะครับข่าวแรกของเราวันนี้พาคุณผู้ชมครับไปอิ่มเอมใจนะฮะกับเพลงจากศิลปินครับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะครับที่เขามอบความสุขผ่านบทเพลงทองคำครับในคอนเสิร์ตครับ The Power of Song Concert นั่นเองครับบรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
มีความสุขมากรู้สึก happy มากๆเลยเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจอยากจะมามอบเสียงเพลงมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะ
เหมือนพี่ๆแบบว่าเป็นแฟนคลับเราด้วยแล้วก็ตามแบบฟังเพลงพวกเรามาพวกเราก็เลยอยากจะมามอบความสุขให้แบบพี่ๆเขาแบบมีความทั้งสุขกายแล้วก็แบบสุขใจด้วย
ใช่การได้ได้ฟังเพลงเนาะมันเป็นอะไรที่ทำให้แบบบางทีเรื่องเครียดเนาะมันก็คลายเครียดได้เลยแล้วก็เห็นรอยยิ้มจากทุกๆคนด้วย
ไปกันต่อครับที่ละครเวทีสุดยิ่งใหญ่ฮะที่หลายคนเนี่ยตั้งตารอคอยรอชมกันอยู่ครับนั่นคือฟ้าจรดทราย The Musical ครับวันนี้วันบันเทิงของเรานะครับมีเซอร์ไพรส์พิเศษครับมาฝากบอกแฟนๆละครเวทีเรื่องนี้แต่จะเป็นอะไรไปติดตามพร้อมกันใน Entertain Mouse ครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ขอ ให้ฟ้าเป็นพยาน
ปล่อยเพลง spoil ยั่วให้เหล่า เอฟ ซี ณเดชน์คูกิมิยะรวมถึงแฟนของละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical ซึ่งพี่บอยถกลเกียรติผู้กำกับละครเวทียังย้ำชัดเลยนะคะว่าวันนี้จะได้ฟังเพลงปณิธานแบบเต็มๆพร้อมชมภาพการซ้อมร้องเพลงของหนุ่มณเดชน์หรือว่าชาลีฟอีกด้วยรอติดตามใน Instagram ของพี่บอยและ Facebook Scenario and รัชดาลัยไว้ให้ดีนะคะ
คงอยากจะเห็นเราเซ็นใบหย่าจนทนไม่ไหวแล้วมั้ง
ปล่อยให้เรื่องเครียดๆอยู่แต่ในละครเพราะเบื้องหลังของสงครามสมรสมีเรื่องหลุดๆที่หยิบมาหยิกแก้มหยอกเริ่มต้นที่แอฟทักษอรที่ท่องบทเป็นบัวบงกชแต่ไง inner กลับเป็นออนนลินซะได้ละคะเนี่ย
จดทะเบียนแล้วก็ไปทำ
อืมอย่าสะใจมาก อยากเล่นเหลือเกินเลยยังไงยังไงสลับกันไหมล่ะ
ส่วนทางด้านของชาคริตก็มีเรื่องให้แซวเหมือนกันค่ะเหตุมันเพราะชุดนี้นี่แหละค่ะ
คอสตูมรังแกฉันมาก ความผ้ามันใหม่นะแล้วเป็นแบบผ้าราชการก็จะแบบเนียบไงมันก็จะแบบไม่ยับดังนั้นเนี่ยแปลว่าเนื้อผ้ามันจะมีความกระด้างนิดนึง แล้วด้วยความที่ปีกเราใหญ่ เสื้อเขาไม่ได้เผื่อ พอไม่เผื่อปุ๊บ นี่หมดเลย แน่น
หลังกล้องก็จะมีเรื่องหลุดๆน่ารักน่ารักผิดกับในจอที่มีแต่เรื่องมาให้คนดูได้ลุ้นตามกันอยู่ตลอดจริงๆห้ามพลาดนะคะสงครามสมรสทุกวันจันทร์และวันอังคารสองทุ่มครึ่งช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ลูกบอกว่า ไม่อยากอยู่กับฉันแล้ว
แต่วันนี้วันบันเทิงของเราหมดเวลาแล้วละครับเพราะนั้นคิวคิวสาหร่ายต้องลาไปก่อนแล้วเจอใหม่พรุ่งนี้แปดโมงเช้าครับบ๊ายบาย